ส่วน การที่ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้าสู่ไฟนรก โดยที่เขานั้นเป็นมุสลิมหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หมายถึงว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ได้ปฏิเสธศรัทธา เพราะว่าในหะดีษบทนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวว่าดะคอลันนาระฟีซุบาบิน เขาได้เข้าสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากแมลงวัน ดังนั้น ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบท่านก็ได้พูดถึงในประเด็นประโยคนี้ในประเด็นที่ท่านนั้นได้อะไรได้แตกออกมาจากสาระต่างๆจากหะดีษบทนี้พี่น้องสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในหนังสือกิตาบุตเตาฮีด หน้าที่157ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประโยคที่ว่าอาลากอมินละฮุมซอนามุนลายุยาวิซุฮูอะฮัดุนฮัตตายุกรริบะละฮูชัยอัน ประโยคในหะดีษบทนี้ นั่นก็คือชายสองคนเนี่ยได้เดินผ่านมายังกลุ่มชนหนึ่งที่พวกเขานั้นสักการะต่อรูปปั้น โดยที่คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่อนุญาต ให้ใครก็แล้วแต่เดินผ่านหมู่บ้านของพวกเขาจนกว่าเขาจะอะไรเซ่นไหว้สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้แก่เจวิตของเขาคำว่าชัยอันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นประโยคที่ อะไรล่ะเป็นนากิเราะห์เป็นประโยคที่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสิ่งใดหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้เจาะจงโดยใช้ประโยคที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ให้เซ่นไหว้ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะเยอะหรือว่าเล็กก็ตามดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยกตัวอย่างเช่น การเซ่นไหว้ที่มันเยอะสำหรับมนุษย์เนี่ยนั่นก็คืออูฐการเซ่นไหว้ที่มันเล็กที่สุดที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นั่นก็คือแมลงวันนั่นเองในอดีต ส่วนหะดีษที่กล่าวว่ากอลูลิอะฮะดิฮิมากอริบกอละไลซะอินดีชัยอุนอุกอริบกอลูกอริบวะลาซุบาบันฟะกรบะซุบาบันฟะคัลลูซะบีละฟะดะคอลันนารหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนในหมู่บ้านเนี่ยกล่าว แก่คนหนึ่งคนใดจากชายทั้งสอง ว่ายังไงจงเซ่นไหว้จงบูชาถวายไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ชายคนนี้บอกว่าฉันไม่มีอะไรเลยให้เซ่นไหว้กับเจวิตองค์นั้นคนในหมู่บ้านบอกว่า เซ่นไหว้ไปเหอะ ถึงแม้มันจะเป็นแมลงวันตัวเล็กนิดเดียวก็ตาม ชายคนนั้นก็กล่าวตกลงและก็เซ่นไหว้ ด้วยกับแมลงวัน และผู้คนในหมู่บ้านนั้นก็ปล่อยให้เขาผ่านไปโดยอิสระด้วยเหตุนี้ชายคนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเข้าสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากแมลงวัน